โอ้ยโอ้ยหมอ
แต่ว่าลูกอื่นก็อร่อย
รถมารถมาเห็นไหม
อยากได้แต่ว่าของคุณพ่อ
โอ้แม่แหม่มก็ได้อยู่
แทำแบบมากินได้
สำหรับเรานะ
สำหรับเรากินได้ เอานิ่มกว่านี้
เออ
อันนี้เอาละลูกหนึ่งโลหนึ่ง
แต่ป่าไม่กินไม่ได้หรอก
ก็กินได้ข้างในมันก็นิ่มนะ
เอา เอาอะไรนะคะโฟม
อืม
ไม่มีค่ะ
เอามันให้ปอกด้วย
จริงเปล่าจีบอย่างเดียวจีบอย่างเดียว อันนี้เราจะชิมเนื้อเนี่ยค่ะ เราจะชิมลูกแรกก่อน ถ้ามันโอเคเราค่อยซื้อลูกอื่น
ฟังรถมา
ไอ้รถมา
ฟังแล้ว
ระวังรถนะคะ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า ทุเรียนนะครับ
มันเหมือนกระด้างข้างหนึ่งแล้วก็นิ่มข้าง
โอเค หยิบหยิบได้เลย
อืม
นี่โลเดียว
อ่า
สองโลหนึ่งอะ
ไอ้อย่าเตะเขาเขาอืม
โอเคค่ะหยิบอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปแกะอืมก็อร่อยอยู่นะ
มีนิ่มมีนิ่มมั่งไหมครับ
ได้ อันนี้นิ่มกว่าพี่รักนิ่มกว่า
อ่าได้นิ่มนานหน่อย
พี่รักอร่อยนะ